ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูจันทสมานคุณ หรือหลวงปู่หล้า จันโทภาโส วัดป่าตึง ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ พระเกจิดังแห่งล้านนา เป็นหนึ่งในศิษย์สายครูบาศรีวิชัย ที่ยึดแนวปฏิบัติของนักบุญแห่งล้านนาเป็นแบบอย่าง ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ด้วยเป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักศีลธรรม ได้รับสมญานามว่ามีญาณวิเศษที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าได้ จนชาวบ้านทั่วไปเรียกท่านว่าหลวงปู่หล้าตาทิพย์ หลวงปู่หล้าเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สองของวัดป่าตึง ซึ่งแต่เดิมเป็นวัดร้างและได้รับการก่อตั้งขึ้นใหม่โดยครูบาปินตา ย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านได้ถือกำเนิดขึ้นที่หมู่บ้านปง ตำบลออนใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มีนามเดิมว่า ล่า บุญมาคำ ซึ่งในภาษาเหนือหมายถึงสุดท้าย เพราะท่านเป็นคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คน เป็นบุตรของนายเงิน นางแก้ว บุญมาคำ ประกอบอาชีพทำนา อายุหนึ่งขวบ บิดาถึงแก่กรรม แม่จึงนำไปฝากเป็นเด็กวัดกับครูบาปินตา บวชเป็นสามเณร เข้ากรรมอยู่ในป่า เรียนหนังสือพื้นเมือง หนังสือไทย อายุ สิบแปด ปี เข้าไปอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดพระเชตุพน แต่เรียนได้ปีเดียวต้องกลับวัดป่าตึง เพื่อปฏิบัติครูบาปินตาซึ่งชราภาพมาก พออายุ ยี่สิบ ปี เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาที่วัดป่าตึง ในอุโบสถน้ำ ครูบาปินตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ครูบาอินเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระญาณวิชัยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ครูบาปินตาเป็นอาจารย์สอนนั่งวิปัสสนากรรมฐานรูปแรก นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้มาจากครูบาสุริยะวัดจอมแจ้ง ศิษย์เอกซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาจากครูบาศรีวิชัย พออายุ ยี่สิบสาม ปี มีโอกาสไปกราบครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา ที่วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โดยเดินเท้าเปล่าไปเป็นเวลาถึงสามวัน เมื่อครูบาศรีวิชัยจำพรรษาที่วัดพระสิงห์เชียงใหม่ ท่านก็ไปกราบอีกหลายครั้ง หลังสิ้นครูบาปินตาจึงต้องรับภาระเป็นเจ้าวาดเมื่อมีอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี เมื่ออายุ สามสิบห้า ปี ได้รับความไว้วางใจแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลออนใต้ พัฒนาวัดป่าตึงจนมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ขณะที่ว่างเว้นจากการพัฒนาอารามจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาจิตใจผู้คนไปด้วย โดยสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านตลอดมา แม้ชาวเขาเผ่าต่างๆ ทั้งใกล้ไกล วัดป่าตึงก็หยิบยื่นเมตตาให้เป็นประจำ ทั้งอาหารการกิน เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หลวงปู่หล้าได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรที่ พระครูจันทสมานคุณ ซึ่งขณะนั้นอายุ หกสิบสาม ปี หลวงปู่หล้ามรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่